วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่เคารพรักทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะได้มาพูดคุยกับพี่น้อง เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศ อุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรง ความเร็วลม สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวานนี้ สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอกุดข้าวปุ้น สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดอุบลราชธานี สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยว การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ตามการรายงานของจิสด้า วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบจุดความร้อน สาม จุด ในพื้นที่ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร หนึ่ง จุด ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และอำเภอนาจลวย ตำบลโศกแสง สอง จุด ในพื้นที่เกษตร ทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชน ร่วมกันป้องกันและลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ต้นทาง โดยลดการเผาและลดการก่อเกิดฝุ่นมลพิษ ทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรม ก่อสร้างครัวเรือนและบำรุงรักษารถอย่างสม่ำเสมอนะครับ สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้บาดเจ็บ ห้าสิบหก ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ยอดบาดเจ็บสะสม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าร้อยหกสิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม สิบห้า รายนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ตรวจสอบพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆ จะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเอง ครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมประทุมวรราช ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัด กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์ วรภัย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตาม เร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐของหน่วยงานในจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายงบประมาณไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ทั้งนี้ผลการก่อหนี้ผูกพันและการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีได้รับจัดสรรงบประมาณในภาพรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท มีการใช้จ่ายแล้วจำนวน หกพันสองร้อยสิบสองจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเก้า สูงกว่าเป้าหมายการใช้จ่ายเดือนมกราคมร้อยละ สิบสองจุดสามสอง อยู่ที่ลำดับ สามสิบสี่ ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว สามพันหกร้อยแปดสิบเก้าจุดสามเจ็ด คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ต่ำกว่าเป้าหมายการเบิกจ่ายเดือนมกราคม ร้อยละ หกจุดเจ็ดสาม อยู่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศ ในการนี้ครับ จังหวัดอุบลราชธานีได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานย่อย เพื่อติดตามเร่งรัด การก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายลงทุนจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีหนังสือแจ้งเวียนหลักเกณฑ์การมอบประกาศเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานภาครัฐที่มีผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเด่นเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐในจังหวัดบรรลุเป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายงบประมาณตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไป เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ห้องประชุมสัตตอุบล วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเจตเต็งมงคล มอบนโยบายโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยบรรยายในหัวข้อนโยบายของจังหวัดอุบลราชธานีเกี่ยวกับการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า การมอบนโยบายดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่หนึ่ง การประชุมเชิงปฏิบัติการรักสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย เพื่อประชุมเตรียมความพร้อมและวางแผนการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า จัดโดยวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ครับ ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประกอบด้วยสามองค์ประกอบหลัก คือ หนึ่ง การตระหนักรู้ หมายถึงการที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีมีทั้งความตระหนักที่อยากจะแก้ปัญหาดังกล่าว และนำไปสู่การแสวงหาองค์ความรู้ในทุกช่องทาง สอง การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ หมายถึงการดำเนินงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในรูปแบบเครือข่าย ซึ่งจะเป็นการผสานทรัพยากร และความรู้ความเชี่ยวชาญที่มีอยู่ในแต่ละเครือข่ายออกมาใช้ ในการดำเนินงานในลักษณะการเติมเต็มในส่วนที่ร่วมรับผิดชอบ และ สาม การสร้างมาตรการทางสังคม หมายถึงการที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมีความเห็นชอบในการผลักดัน แนวปฏิบัติที่รับการกลั่นกรองแล้ว เพื่อนำไปสู่การสร้างมาตรการที่ชุมชนเห็นชอบและถือปฏิบัติ โดยสำหรับการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ ได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวไปแล้ว แปดร้อยสี่ ตัว โดยมีเป้าหมายตั้งไว้ หนึ่งพันแปดสิบ ตัว และได้จัดอบรม พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้ว สองร้อยสามสิบสอง ราย ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายครับ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ห้องประชุม พี โอ ซี ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัด กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย เป็นประธานการประชุมคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกสมัชชาเกษตรกรภาคอีสาน ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานโครงการชลประทาน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามคำสั่งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาของสมัชชาเกษตรกรภาคอีสานที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสัมพันธ์เตือนศิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางณัชริยาทองเพชร หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปและนายมารุตองค์สถาพรหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ห้าเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว โดยท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัยประธานในที่ประชุมได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและเร่งรัดติดตามการให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนให้ได้ข้อยุติ รวมทั้งหากมีประเด็นใด ที่จะต้อง ใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหา ให้ดำเนินการ ชี้แจงและทำความเข้าใจกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ในพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับห้องประชุมประทุมวรราชชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดกระผมได้เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ในพื้นที่ครบถ้วนร้อยละร้อยนะครับคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนในพื้นที่อย่างจริงจัง และเป็นรูปธรรมครบทุกหลังคาเรือนภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในจังหวัดอุบลราชธานีมีอำเภอที่ดำเนินการ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนในระดับครัวเรือนครบถ้วนร้อยละร้อยจำนวน ยี่สิบ อำเภอนะครับ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการครบถ้วนร้อยละหนึ่งร้อยจำนวน สองร้อยยี่สิบหก แห่งนะครับก็คิดเป็นรวมๆแล้วคิดเป็นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณนะครับ กระผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกหน่วยงานที่ได้รับประกาศนียบัตรในครั้งนี้ครับ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านร่วมมือร่วมใจกันทำงานขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยอย่างต่อเนื่อง เช่นนี้ต่อไปเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ได้อย่างสำเร็จเป็นรูปธรรมและยั่งยืนครับ สำหรับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ยังไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีแผนในการที่จะลงไปทำความเข้าใจกับชุมชนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนเมืองนะครับ ที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรบ้างเป็นชุมชนเมืองบ้างนะครับก็คงจะต้องใช้เวลาแต่ว่าก็กำหนดว่าไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับจะได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกหมู่บ้านชุมชนทุกอำเภอครับในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับมูลนิธิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีชาตกาล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอนุสรณ์ชาตสถาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโตดังนี้ครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม ได้มีการบรรยายธรรมปฐมสมถวิปัสสนาสถานของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และบรรยายธรรมธุดงควัตร สิบสาม ตามรอยธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดภูหล่น อำเภอศรีเมืองใหม่ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ มกราคม ได้จัดพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ณ อนุสรณ์ชาตสถานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และประกาศอริยบูชาตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงษ์จุนเจริญ จะได้เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ วัดศรีบุญเรือง อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ก็ขอเชิญ ศิษยานุศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พุทธศาสนิกชน ชาวอุบลราชธานีและ ใกล้เคียงร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมนำ ถวายเป็นอาจริยบูชา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีชาตกาล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อนุสรณ์ชาตสถาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดภูหล่น และวัดศรีบุญเรือง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปีเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน เพื่อสร้างความตระหนักในการส่งในสังคมในการสร้างวัฒนธรรมการใช้รถใช้ถนน ที่ปลอดภัยสำหรับผู้สัญจรทุกคน ทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารรวมทั้งผู้ใช้ทางม้าลาย ที่นอกจากจะต้องเคารพกฎหมาย และมีวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดแล้ว ยังต้องมีน้ำใจสำหรับทุกคนบนท้องถนนอีกด้วยครับ ในการ กำหนดให้ความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปีนั้นเป็นความเห็นพ้องต้องกันของภาครัฐและภาคประชาชน ได้แก่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน มูลนิธิเมาไม่ขับ และครอบครัวแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล หรือหมอกระต่ายที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการสูญเสียหมอกระต่าย ที่ถูกรถชนขณะข้ามทางม้าลายเมื่อปีที่ผ่านมา โดยหวังให้เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นอุทาหรณ์ นำไปสู่การรณรงค์อย่างเอาจริงเอาจัง เพื่อลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน และปลูกจิตสำนึกให้ผู้สัญจรทุกคน มีวัฒนธรรมแห่งความปลอดภัย เช่นเคารพกฎและไฟสัญญาณจราจร หยุดให้คนข้ามทางม้าลายชะลอเมื่อถึงทางแยก และลดความเร็วเมื่อเข้าเขตโรงเรียนเป็นต้น จึงขอเชิญชวนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน ร่วมกับเครือข่ายเมาไม่ขับ รณรงค์สร้างวินัยจราจรมีน้ำใจบนท้องถนน มีสติทุกเมื่อในระหว่างการเดินทางด้วยครับ ข่าวสุดท้ายของรายการขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารดีๆจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับ จังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดบริการดูแลสุขภาพ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย กำหนดสัปดาห์รณรงค์ตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อมอบเป็นของขวัญแก่พี่น้องประชาชน ตามนโยบายรัฐบาลสำหรับผู้สูงอายุ ด้วยการคัดกรองความถดถอย เก้า ด้าน ผู้สูงอายุที่คัดกรองแล้วมีความเสี่ยงเกิดโรคจะถูกส่งตัวเข้ารักษาที่คลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาล และสนับสนุนกายอุปกรณ์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เช่นแว่นสายตาผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ฟันเทียมและรากฟันเทียม โดยมีหน่วยบริการเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข อสม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานร่วมกัน ในการส่งมอบของขวัญปีใหม่แก่ผู้สูงอายุ โดยท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รายการหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่อีกครั้ง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง